สิ่งที่คุณมองหา ใช่ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรที่สมเหตุสมผลอย่างนี้หรือเปล่า ใช่เลือกเรียนเสาร์อาทิตย์ได้ โดยไม่กระทบงานประจำหรือไม่ ถ้าใช่ หลักสูตรนี้พร้อมมอบความเป็นมหาบัณฑิต สู่ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม การบริหารงานภาครัฐอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ผสานการดำเนินงานภาคเอกชนอย่างมืออาชีพ เพื่อตอบสนองการพัฒนาชุมชน ท้องถิ่น และสังคมอย่างสร้างสรรค์ และยั่งยืนให้กับคุณ
ครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับเราถือว่าเป็นหลักสูตรปริญญาโท หลักสูตรแรกของคณะศิลปศาสตร์มทรสุวรรณภูมิของเรานะครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคณะผู้บริหารและคณาจารย์ทั้งสิ้นเลยนะครับ ที่เราได้จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของประเทศนะครับ ดูแลในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการศึกษาการวิจัยในภาครัฐและภาคท้องถิ่น ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราบริหารจัดการนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒินะครับในระดับประเทศนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับมาช่วยสอนและบรรยายพิเศษในหลากหลายรายวิชานะครับ การเกิดขึ้นมาก็เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่สำคัญต่อการรองรับการพัฒนาประเทศในเรื่องของทางด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ซึ่งกำลังเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศในการบริหารประเทศบ้านเมืองในปัจจุบันนี้นะครับ
คุณจะได้แนวคิดและทฤษฎีการบริหารภาครัฐ พร้อมเทคนิคทางการบริหารสมัยใหม่ ที่สัมพันธ์กับประสิทธิภาพและประสิทธิผล
หลักสูตร IPA หรือหลักสูตร Innovation of Public Administration ของเรา เป็นหลักสูตรที่มีความทันสมัย เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นใหม่ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคดิจิทัลของสังคมการศึกษาของไทยเรา เชื่อว่าหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ดีที่สุดในห้วงเวลาของการเป็นสังคมดิจิทัลในด้านการศึกษา โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล โดยคณะศิลปศาสตร์ได้มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตหลักสูตรที่ดีที่สุด เพื่อการสร้างคน สร้างสรรค์และสร้างชาติ โดยเฉพาะบุคลากรของภาครัฐทุกภาคส่วน ที่สามารถจะเข้ามาสู่การเรียนรู้ในระบบการศึกษาของเราได้ ไม่ว่าท่านจะเป็นบุคลากรข้าราชการของท้องถิ่น บุคลากรข้าราชการเจ้าที่ของท้องที่ หรือบุคลากรเจ้าที่ของภาครัฐหน่วยงานอื่น ทั้งตำรวจทหาร ข้าราชการปกครอง หน่วยงานของภาครัฐ เกษตรจังหวัด พัฒนาสังคมจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดหรือพาณิชย์จังหวัดและหน่วยงานอื่นๆ ที่มีความสนใจแม้กระทั่งภาคเอกชนท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสู่การเรียนรู้ในหลักสูตรของเราได้
คุณจะได้เปิดมุมมองกระบวนการสร้างนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการบริหาร การพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพองค์การ เทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล ในองค์การสมัยใหม่ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในงานบริหารและบริการภาครัฐ หลากหลายเทคโนโลยีรวมอยู่ในหลักสูตรนี้
วันนี้เราอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกแห่งการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม แน่นอนว่าเราทุกคนจะต้องปรับตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรภาครัฐ ที่จะต้องพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพ รองรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คุณจะไม่พลาดแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ เพื่อใช้ในการบริหารองค์การภาครัฐทั้งหมด จะถูกยกมาในหลักสูตรนี้ เพื่อให้คุณได้ศึกษา และสามารถเป็นผู้นำนวัตกรรมในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ณ ปัจจุบันนะคะเป็นที่ทราบกันว่าการเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจนะเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ หรือเรารู้จักกันในนามคำว่า VUCA World นะคะเศรษฐศาสตร์ในรายวิชานี้จะทำให้เราสามารถเข้าใจถึงคำว่า VUCA อย่างแท้จริง และก็มีเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ ในการที่จะมาช่วยในการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Impact Pathway นะคะการตั้งสมมติฐานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลง Theory of Change นะคะรวมไปถึงการประเมินมูลค่านะคะของตัวผลกระทบว่าการบริหารจัดการภาครัฐเนี่ยค่ะสามารถเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยได้หรือไม่ แน่นอนว่าการบริหารจัดการภาครัฐไม่ใช่ว่าประเมินแค่ในเชิงของเศรษฐกิจ แต่ไม่ละเลยในเชิงของสังคมและก็สิ่งแวดล้อม แน่นอนค่ะ วิชาเศรษฐศาสตร์สามารถให้คำตอบแก่คุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Project Analysis หรือแม้กระทั่ง Impact Evaluation
คุณจะได้ประสบการณ์จริงจากการเขียนรายงาน และการนำเสนองานวิจัย เกี่ยวกับนวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ ตลอดทั้งการนำผลการวิจัย เผยแพร่ในวารสารศิลปศาสตร์ราชมงคลสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นวารสารวิชาการที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ฐานข้อมูลของศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยหรือ ที ซี ไอ ได้ถูกจัดกลุ่มคุณภาพวารสารประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นวารสารที่มีคุณภาพกลุ่มที่สอง หรือ ที ซี ไอ สอง และอยู่ในฐานข้อมูล ที ซี ไอ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หลักสูตรนี้ค่ะ เป็นหลักสูตรที่ทำมาเพื่อสร้างความรู้ให้กับการทำงานของเราทำงานจริง ใช้ความรู้จริง รายวิชาเป็นรายวิชาบูรณาการ สามารถใช้สื่อต่างๆ ที่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ เพราะฉะนั้น
ในรายวิชาของเรา เราเน้นมุ่งองค์ความรู้ หลักในการบริหารจัดการภาครัฐอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ นอกจากมีความมั่นใจในตัวเองแล้ว ยังสามารถนำองค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดไป ไปลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และที่สำคัญเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อสังคม ต่อชุมชน ของเราในอนาคต
คุณจะได้กลยุทธ์การจัดการนวัตกรรม เพื่อการพัฒนานวัตกรรมในองค์การได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ผู้ที่เรียนในหลักสูตรนี้จะได้พัฒนาให้เป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ ด้านนวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ รวมถึงนวัตกรรมการจัดการสมัยใหม่ รวมทั้งยังส่งเสริมให้เป็นผู้นำที่มีคุณธรรม และก็จริยธรรม สามารถบริหารองค์กรได้อย่างมืออาชีพค่ะ
คุณจะได้ฝึกค้นคว้าประเด็นการพัฒนาการบริหารงานภาครัฐ จากกรณีศึกษาที่หลากหลาย จากประสบการณ์การนำเสนอผ่านการจัดสัมมนาเต็มรูปแบบ
เพราะหลักสูตรนี้มีmotto ของการเรียนรู้ว่าเป็นหลักสูตรที่ มีความเป็น Master Degree ครับ แต่ Super Connection เป็น Master Degree แปลว่าเป็นหลักสูตรระดับปริญญาโทของสังคมไทย การศึกษาไทย ที่มีมาตรฐานการเรียนรู้มาตรฐานของหลักสูตรขั้นสูง แต่มีความเป็น Super Connection ของการเรียนการสอน ตั้งแต่การมี Super Connection กับผู้เรียนด้วยกัน มีความเป็น Super Connection กับผู้สอน ซึ่งหลักสูตรของเราทางผู้บริหารหลักสูตร ได้พยายามที่จะแสวงหาบุคลากรผู้มีความรู้ ผู้มีความสามารถผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารด้านการปกครอง ผู้ว่าราชการจังหวัดถึง สาม จังหวัด ในหลักสูตรนี้มีศาสตราจารย์ มีด็อกเตอร์ถึง แปด ด็อกเตอร์ แปด ศาสตราจารย์ และมีหลักมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอื่นๆอีกมากมาย จึงมีความเชื่อมั่นอย่างสูงว่าเป็นหลักสูตรที่มีความเป็น Super Connection อย่างแท้จริง
ทั้งหมดนี้จะมาพร้อมค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรที่สมเหตุสมผล ได้เรียนนอกเวลาไม่กระทบกับงานประจำ ความเป็นมหาบัณฑิตด้านนวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แค่คุณเลือกเรา หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ หลักสูตรใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมท้าให้คุณได้ลองแล้ววันนี้